ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ามีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริงอย่างเขาพูดค่ะวันนี้ทั่วถิ่นแดนไทยมีคลิปการท่องเที่ยวมาฝากกันอีกแล้ว
มา เราไปเที่ยวกัน
ไปดูกันค่ะ ว่าพี่นพกับน้องแฟรี่เขาจะพาไปเที่ยวที่ไหน
มานะไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการทั่วถิ่นแดนไท
ทั่วถิ่นแดนไทย
ย
ว่าแต่ว่าแหมอากาศดีดีขนาดนี้ขนาดเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศยังเย็นเย็นเราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
เราอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำเวนครับนี่ที่นี่เขาเรียกตำบลบางชันอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
โอ้โหเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีกิจกรรมสนุกๆเยอะแยะไปหมดเลย มีอาหารและก็ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอีกเพียบด้วย ต้องติดตามกันนะคะ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยไปเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
น่าสนใจขนาดนี้เดินทางมากับเราเลยค่ะ การมาเที่ยวที่บ้านบางชัน เราก็ใช้เส้นทางจันทบุรีขลุง วิ่งมาจนถึงสามแยกแหลมสิงห์เลี้ยวขวาตรงไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางชัน ไม่เกิน1 กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ และด้วยความที่บ้านบางชันเป็นชุมชนที่มีแผ่นดินน้อย หรือจะเรียกว่าเป็นเกาะน้อยๆเลยก็ได้ทำให้ทิวทัศน์รอบๆ สวยงามมากเลยล่ะค่ะ แต่มาที่บ้านบางชันทั้งทีขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านริมน้ำก็ต้องไปเที่ยวแบบชิดๆติดริมน้ำอีกสักนิดดีกว่าค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็นัดนะครับกับคุณอานะครับที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่บางชันแห่งนี้เอาไว้
คุณอาสนัน
ใช่แล้วครับเดี๋ยวจะไปหาคุณอาอยู่ตรงไหนนะ
โอ้สงสัยอยู่ตรงนู้นค่ะพี่น้องคะ
อ๋อเหรอ คุณอาสนั่นหรือเปล่าครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
คุณอาสนันจอดเรือรอเราอยู่แล้ว แบบนี้สวมชูชีพเพื่อความปลอดภัย แล้วกระโดดขึ้นเรือได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับมาสักพักหนึ่งนะฮะเราจะเห็นความเขียวนะครับของป่าชายเลน ตรงนี้ทำไมมันถึงแตกต่างจากตรงอื่นมาก
เขียว
ตรงนี้ก็ผมขอบอกเลยนะว่า ตำบลบางชันมีพื้นที่คิดเป็นไร่50,000 ไร่นะ
ครับ
แต่ตรงนี้ถามมาถึงเขียว เขียวเนื่องจากผู้นำชุมชน
เอาสีมาทา
ไม่ใช่
เป็นต้นไม้ป่าโกงกางที่ยังหาดูได้ยากในตำบลบางชัน
อ๋อตรงนี้มีการอนุรักษ์เอาไว้
อนุรักษ์ไว้ 350 ไร่ พออนุรักษ์แปลงนี้แล้วมันมีผลผลิตมากขึ้น ตอนนี้ชาวหมู่5เนี่ยก็ได้รณรงค์ปลูกป่าเสริมคำว่าป่าเนี่ยช่วยไม่ว่าช่วยเรื่องอาหารนะฮะเรื่องอาหารไม่ว่าแต่ยังช่วยต้านลม
ต้านลม
แล้วป่าโกงกางเนี่ยดีมากที่ว่าดีอย่างไร
ครับ
ป่าโกงกางท่านจำสึนามิได้ไหม
จำได้ครับ
ติด
ครับ
รากโกงกางที่ว่าน้ำดูดไปแล้วไม่มันไปเข้าไปไม่ได้ไปติดรากโกงกางเพราะรากโกงกางมันจะอย่างนี้ฮะซ้ายฝาหน้าหลังเต็มไปหมด
แม้เห็นป่าชุ่มดินสมบูรณ์แบบนี้ก็ดีใจค่ะ ที่ชาวบ้านทุกคนเขาร่วมมือกัน แบบนี้ไม่เสียชื่อคนบ้านบางชันจริง ๆ
คุณผู้ชมคะคุณอาสนานบอกว่าบนฝั่งเนี่ยจะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าพอขึ้นมาแล้ว พี่น้องคะ รู้ไหมเนี่ยต้นอะไร
ไม่รู้
เอ้า
ทำไงอ่ะ
ทำไงล่ะคะ
อุ้ยแล้วพี่เขาหาอะไรอยู่อ่ะ
ไปถามพี่เขาก็ดีกว่าค่ะ
ครับ พี่ครับพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ลูกลำแพนครับผม
หาลูกลำแพนเหรอครับ
หาลูกลำแพน
ไหนฮะลูกมันเป็นยังไงผมช่วยหาไหมครับ
ลักษณะอย่างนี้ครับจะอยู่บนต้นนะครับ
อ๋ออย่างนี้นะฮะแล้วทำไมพี่ไม่เด็ดข้างบนทำไมพี่มาข้างล่างอ่ะ
ข้างบนมันใช้ไม่ได้ครับ มันยังไม่แก่และยังไม่มีกลิ่นหอมครับ
อ๋อ
งั้นรู้แล้วว่าต้นนี้ต้นอะไร
ต้นอะไรฮะ
หาลูกลำแพนก็ต้องเป็นต้นลำแพนสิคะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเห็นข้างบนแล้วนะเห็นเป็นลูกงั้นเหมือนลูกท้อเหมือนลูกพลับ แต่ว่าเวลาร่วงเขาจะเป็นยังไงครับ ขอดูเขาจะสุก
ครับเขาจะสุก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จมูกดีจังเลยนะเนี่ย พี่บอกว่าต้องเก็บรุ่งร่วงนี่เอาไปทำอะไรอะคะ
เอาไปทำแยมครับเป็นแยมลำแพนเขาเรียกเป็นแยมลำแพนครับเป็นผลิตภัณฑ์จากป่าชายเลนครับเราใช้ทรัพยากรจากลูกเขาครับ
เดี๋ยวนะแยมที่เอาไปทาขนมปังนี่แหละฮะ
ใช่ครับใช่ครับแยม
กินได้เนี่ยฮะ
กินได้ครับกินได้ครับ
แสมเขาเอาอะไรไปทำอะไรประโยชน์ยังไงบ้าง
แสมก็จะใช้ดอกครับ เราใช้ส่วนดอกเขาเนี่ยเอามาทำเป็นไส้ซาลาเปาครับ
ไส้ซาลาเปา
ไส้ซาลาเปาไส้แสม
ครับผม
นอกจากแสมยังมีอะไรอีกนะฮะ
มีปลาสักดอกแดงอีกอย่างนึงครับ
ปลาสักดอกแดง
ครับผมเราใช้ฝักเขาเนี่ยมาทำเป็นขนมถาดครับเขาเรียกปลาสักกวนครับ
เหรอฮะ
ครับผม
ทำเป็นขนม
ได้ความรู้มาอีกพะเรอเกวียนเลยนะคะ ไม่รู้มาก่อนค่ะว่าคุณค่าของไม้ริมน้ำทำประโยชน์ได้มากมายอย่างนี้ อยากไปดูวิธีการทำแล้วล่ะค่ะ แต่อดใจรอกันนิดหนึ่งเพราะเราจะไปเที่ยวกันก่อนค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นความสมบูรณ์ของแม่น้ำแบบนี้ล่ะค่ะ
โอ้ยาวหอยแมงภู่
หอยแมงภู่และใช้เวลานานไหมคะกว่าที่เราจะเอามัน
ปีเดียวครับปีเดียวครับ
ปีหนึ่ง
อันนี้มันไม่ใช่หอยแมงภู่นี่ครับ
ใช่ไม่ใช่ฮะหอยไหมหอยลมครับ
หอยนางรม
หอยนางรมครับ
อ้าว มันมาอยู่ด้วยได้ไงอะคะ
ติดมาด้วย มีหอยนางรม
ไม่มีเชี่ยมีเชี่ย
อ๋อมีเชื้อมาด้วยมีเชื้อ
อ๋อมีเชื้อ ให้เราใส่ที่ไม้ไว้
มันมาเกาะเอง
เขาจะมาเกาะเองไงฮะ
ถ้าหอยนางรมนี่มันเกาะเอง
มาเกาะ
ถ้าแมงภู่นี่
แต่หอยแมงภู่เนี่ยซื้อเชี่ยมา
ต้องมีเชื้อเพาะโอ้คนละอย่างกัน
นี่แค่ออเดิร์ฟนะคะ ยังมีของเด็ดๆรอเราอยู่อีกเยอะเลยค่ะ มาถึงหมู่บ้านบางชันเข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเกาะสุดท้ายของเมืองจันทบุรี ก็บ้านนี้เขาอยู่เป็นหมู่บ้านสุดท้าย เลยถัดจากไปนี่ก็เป็นอ่าวไทยแล้วค่ะ
โอ้โหเบรกเบรกเบรกระวังตกระวังตกนี่พี่มันเป็นปูนะเนี่ย
คุณอาสนั่นชักชวนให้นบกับแฟรี่ไปเก็บกระเป๋าเข้าโฮมสเตย์ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมสนุกๆรออยู่อีกค่ะ อากาศเริ่มเย็นแสงเริ่มหมดนะคะ แต่ไม่ใช่อุปสรรค เพราะตอนนี้ถึงเวลาไปหาหอยแครงกันแล้วจ้า พี่ๆเขาบอกว่าหอยแครงมีอยู่ทั่วไป เพราะดินดีน้ำดีเลยมีหอยมาอยู่เยอะ แต่แค่ดินดีน้ำดีไม่พอนะคะ ของแบบนี้คนต้องดีมีใจอนุรักษ์ด้วย ว่าไหมคะ
เอาละค่ะตอนนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้าเกิดว่ามาถึงที่บ้านบางชันค่ะต้องมาร่วมกับเขาด้วยนั่นคืออะไรเอ่ย
ครับ วิธีของเขาคือการหาหอยแครงครับนี่หอยแครงหน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อ
เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมาถึงตอนก่อนหยุดเรือเนี่ยแค่กวาดมือลงไปก็ได้ขึ้นมาแล้วนะ
จริงเหรอคะ
ใช่ แต่เมื่อเรามาทั้งทีครับต้องลงไปสัมผัสกับชีวิตจริง ๆ ครับ ต้องลงไปหาดูว่าหอยแครงเนี่ยครับหายากขนาดไหนปกติแล้ว น้องแฟร์ชอบไหมครับ
ชอบทานมากๆ
ด้วยความเป็นลูกผู้ชายของพี่ครับ
จะไปหามาให้แฟนทานใช่ไหมคะ
หนึ่งตัวนี้แหละครับเอาไป
ช้าไม่ได้แล้วละจ้านบ ลงไปแสดงความแมนหน่อย
อ้าวพี่นพแล้วพี่นพจะลงไปทำไมอ่ะ
ไหนอะ
ดูคุณลุงเขายังหาอยู่บนเรือเลย
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ได้แล้วหอย้แครง
โอ ย สุดยอดและแล้วพี่นพก็ทำสำเร็จค่ะโห
จำ
นี่มันใกล้จะมืดแล้วนะคะเนี่ยโห
ครับ ปลื้มไหมปลื้มไหม
ปลื้มสุดๆเลยค่ะน่ารักมากๆแหมพี่นพทำมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวแฟรี่ขออาสาทำน้ำจิ้มแล้วกันค่ะ
ครับ โอเค
<laughs>
ส่วนยามค่ำคืนของบ้านบางชันไม่ทำให้เราเงียบเหงาเลยแม้แต่นิด ทั้งสองคนไปล้างตัวอาบน้ำกันเสร็จ ก็มานั่งชิลแอบตกปลาอยู่ตรงนี้เองค่ะ ได้แค่ตัวเดียวไม่เป็นไรนะคะ เอาไปรวมกับอาหารทะเลอื่นๆ ก็อร่อยครบแล้ว
บรรยากาศนะครับยามค่ำคืนนะครับเราก็มีการตั้งแคมป์
ถูกต้องเหมือนกับตั้งแคมป์เลย
ครับผม
เพราะว่ามีปิ้งย่างเยอะไปหมดเลย
ถูกต้องครับมีทั้งกุ้งมีทั้งหอยนะครับที่เราไปจับมาวันนี้แล้วก็มีปลาหมึกด้วย
ถูกแต่ว่าแฟรี่ว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วสำคัญคือต้องน้ำจิ้ม
จะบอกว่าเจงทำน้ำจิ้มมาอร่อยใช่ไหม
ถูกต้อง
ขอดมดูก่อน
ช่วงหน้ากลับมาเที่ยวบ้านบางชันกันต่อจ้า